สวัสดีครับทุกคนนะยินดีต้อนรับกลับมาสู่เศร้าทีนเรื่องเหมือนเดิมเราอยู่กันกับอยากเล่าสปอยหนังในภาพยนตร์เรื่อง Bury the ex ขอโทษครับแฟนเก่าผมเป็นซอมบี้และสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องเกริ่นนำกันมากเอาเป็นว่าใครพร้อมฟังสปอยแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และหากว่าใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้วในวันนี้คลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือเข้าไปที่ siamks.com คำเตือนเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย ในเรื่องราวของ Bury the ex นะครับเริ่มขึ้นกับผู้ชายที่มีชื่อว่าแม็กเจ้าหนุ่มผู้มีอาชีพเป็นพนักงานขายของเล่นแนวสยองขวัญอยู่ที่ร้านที่มีชื่อว่าบรัดแมรี่โดยชีวิตรักของแม็กนะครับก็ดูไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่เพราะแฟนสาวของเขาอย่างเอฟเวอรีนซึ่งเป็นคนที่ต้องการที่จะเนียบกับชีวิตทุกระเบียบนิ้วจนทำให้บางครั้งเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนต้องมีปากมีเสียงกันอยู่บ่อยๆจนกระทั่งแม็กเกิดอาการเอื่อมละอาและเริ่มมีความรู้สึกที่จะหมดรักกับเธอเต็มทีแต่แม็กก็ไม่มีความกล้าพอที่จะบอกเลิกกับเธอเพราะชีวิตเขาเนี่ยไม่เคยเลิกกับใครมาก่อนครับจนทำให้เขาต้องเอาปัญหานี้เนี่ยไปปรึกษากับน้องชายต่างพ่อแม่ที่มีชื่อว่าทาวิสที่มีนิสัยสนุกสนานฮาเฮเป็นคาสโนวาตัวพ่อและใช้ชีวิตสนุกสนานเฉกเช่นกับวัยรุ่นทั่วไปทางฝั่งของทาวิสเองก็แนะนำว่าให้ตัวของแม็กเนี่ยเลิกกับเธอไปซะจะได้จบเรื่องราวทั้งหมดนี้อยากจะทำอะไรก็ได้ทำไม่ต้องมีใครมาคอยชี้บงการให้ทำนั่นทำนี่โอ้น่ารำคาญจะตายแต่จะทำไงได้ล่ะครับแม็กเขาไม่มีความกล้าพอที่จะทำเรื่องแบบนั้นซึ่งทาวิสก็ตอบสั้นๆเพียงแค่ว่าเดี๋ยวทนไม่ไหวอ่ะวันหนึ่งก็ต้องพูดออกมาอยู่ดีหลายวันต่อมาในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ที่ร้านบัตรแมรี่ของเล่นสยองขวัญล็อตใหม่ก็เข้ามาถึงที่ร้านหนึ่งในนั้นมีตุ๊กตาแบดจินนี่หรือว่าจินนี่ซาตานที่มีคู่มือการใช้เขียนกำกับว่าเมื่อขอพรมันจะทำให้พรนั้นเป็นจริงในแบบที่ชั่วร้ายมากๆเจ้าแม็กเห็นดีว่าเออเจ๋งดีว่ะก็เลยนำเจ้าตุ๊กตาตัวเนี้ยกลับบ้านไปด้วยพร้อมๆกับในคืนนั้นแม็กกับเอฟเวอรินก็เลยทำการ featuring ยื้อเข้าเชื่อกันและด้วยทำนองเพลงรักที่ดุเดือดพลุ่งพล่านเอฟเวอรินก็เผลอพูดออกมาว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปจนชั่วนิรันดร์ไอ้เจ้าแม็กที่มีอาการเมาจิ้มมือก็เผลอตอบรับคำสัญญาของเธอออกไปจนทำให้เจ้าตุ๊กตาจินนี่ซาตานดลบันดาลความจริงนั้นให้กับพวกเขาทั้งคู่ในทันทีพอรุ่งเช้าต่อมาปัญหาก็เริ่มขึ้นละเพราะในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังออกตามหามื้อเช้ากินอยู่นั้นแม็กก็ดันไปเจอร้านมอร้านหนึ่งเขาก็เลยนึกที่อยากจะกินไอศครีมขึ้นมาเขาก็เลยชวนเอฟเฟรินเข้าไปสั่งมอกินในร้านนั้นซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยก็มีหน้าตาน่ารักและมีชื่อว่าโอลิเวียแถมยังชอบไอศครีมรสเดียวกับแม็กอีกด้วยทั้งสองคนก็เลยพูดคุยกันแบบรู้ใจขำคิกขำคักนี่ลืมไปแล้วเรื่องไงว่ามากับเมียเอฟรินก็เลยบอกให้แม็กเนี่ยรีบออกไปจากร้านนี้แล้วไปหาอะไรที่มีประโยชน์กินกันดีกว่าแถมก่อนที่จะออกจากร้านเนี่ยจะแฟนสาวตัวแสบอย่างเอฟรินก็ดันไปด่าโอลิเวียแบบเสียหายว่าเป็นนางบ้าพร้อมกับชวนแม็กเนี่ยให้รีบออกไปจากที่นี่แต่แม็กก็บอกว่ามันจะเกินไปแล้วนะเธอก็เลยยื่นคำขาดว่ามึงจะออกมาหรือจะอยู่ที่นี่เลือกเลยซึ่งเราทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าแม็กมันเลือกทางไหน ก่อนจะออกไปเขาก็ขอโทษโอลิเวียเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นและเหตุการณ์ในครั้งนี้นี่แหละครับที่เป็นรอยแผลใจจนทำให้แม็กต้องมาคิดทบทวนเรื่องที่จะบอกเลิกกับเอฟเวอรินและในช่วงเวลาที่เขากำลังทำงานอยู่นั่นเองแม็กก็ได้รับโทรศัพท์จากแฟนสาวว่าเธอมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้เขารีบกลับมาบ้านนะที่รักใช้เวลาไม่นานหรอกและเมื่อแม็กกลับไปถึงเนี่ยเขาก็ต้องตกใจเมื่อทั่วทั้งบ้านของเขากลับกลายเป็นห้องสีเขียวแถมยังมีการประดับประดาฝาบ้านด้วยถังขยะลดมลพิษพร้อมๆกับต้นไม้เขียวขจีเต็มห้องทางฝั่งแม็กก็ไม่พอใจเลยครับว่าเธอเนี่ยดันเก็บของทุกอย่างและโปสเตอร์ที่เขารักออกจากผนังทั้งหมดโดยที่ไม่เคยถามเขาสักคำและการกระทำของเอฟเวอรีในครั้งนี้ก็เป็นฟางเชือกสุดท้ายที่ทำให้เขาตัดสินใจที่จะเลิกกับเธอและในวันรุ่งขึ้นทางแม็กก็ได้นัดพบกับเอฟเวอรีนที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งโดยเขาบอกกับเธอว่าเขามีเซอร์ไพรส์ที่จะบอกเธอเธอก็รีบขับรถตรงดิ่งมาหาเขาในทันทีแต่ว่าในระหว่างที่เธอกำลังข้ามถนนเนี่ยเธอก็ดันถูกรถบัสคันหนึ่งชนเข้าปังอย่างจังก่อนจะนอนพะงาบพะงาบอยู่ที่พื้นซึ่งเมื่อแม็กวิ่งเข้าไปหาเธอเนี่ยเธอก็บอกว่าตัวของเธอยังไม่อยากตายเพราะเธอรักเขาทางฝั่งแม็กก็ดันพูดออกไปด้วยความเสียใจว่าเราจะรักกันชั่วนิรันดร์และท้ายที่สุดเอเวลินก็ขาดใจตายณตรงนั้นนั่นเองและเรื่องราวก็ผ่านมานานหลายสิบวันตัวของแม็กก็ยังคงคิดถึงแฟนของเขาและยังคอยไปนั่งร้องไห้ที่ห้องที่เธอจัดแต่งไว้ไปพร้อมๆกับการดูหนังเพียงลำพังและด้วยความเหงานั่นเองก็ทำให้ทาวิสเนี่ยเข้ามาเยี่ยมด้วยความเป็นห่วงและบอกให้พี่ชายออกไปหาอะไรทำเพื่อเปิดหูเปิดตาลดความเครียดซะบ้างจะได้ลืมเอฟเวลินไปสักทีเขาจึงออกไปหาดูหนังตามโรงหนังข้างนอกและในระหว่างทางที่เขากำลังกลับเนี่ยเขาก็ดันไปเจอกับแม่สาวโอลิเวียสาวไอติมแซบที่เขาเคยคุยไปก่อนหน้านั้นนั่นเองในตอนแรกที่ถูกปากถูกคอกันอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยจึงไม่ยากที่จะถูกอกถูกใจกันจนทำให้ทั้งคู่ต้องไปหวดปากกันอยู่หน้าบ้านของแม็กจนโอลิเวียเกิดคิดได้ว่าเอ้ยแบบนี้มันเร็วไปหรือเปล่านะเธอก็เลยขอตัวที่จะกลับบ้านไปก่อนฝั่งแม็กเองพอเข้าบ้านมาได้ก็เผลอมายืนคิดว่าอุ้ยตายกูก็ฮอตเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยแต่สักพักก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นปักปักปักซึ่งในตอนแรกแม็กก็นึกคิดว่าโอลิเวียคงจะเปลี่ยนใจคงจะกลับมาหอมหอมหอมกันต่อแต่พอพี่แกเปิดประตูให้เนี่ยก็ต้องตกใจ เมียเก่ากูนี่หว่าแต่เดี๋ยวนะเธอตายไปแล้วไม่ใช่เหรอพอตัดสินใจไปเปิดประตูอีกทีก็พบว่าเฮ้ยเป็นเอฟเวลินจริงๆเว้ยซึ่งตัวของเอฟเวลินเองก็ไม่ใช่คนปกติครับเธอเป็นซอมบี้กึ่งซากศพที่อยู่ๆก็โผล่พรวดพราดเข้ามาพร้อมกับถอดกางเกงของแม็กแถมยังพูดจาติดหื่นบอกว่าเธอทนไม่ไหวแล้วอยากจะขึ้นไปข่มในเตียงหักเลยเฮ้อแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเป็นผีไม่ใช่คนนะเฮ้ยตื่นมาได้ไงเนี่ยแต่เอฟเวลินก็บอกเขาว่าจำไม่ได้เลยที่รักเราจะรักกันตลอดไปชั่วนิรันดร์ โทษทีน้ำเหลืองทะลุแต่แม็กของเราเนี่ยก็ดันสลบไปถึงเช้าพอตื่นขึ้นมาก็นึกว่าตัวเองฝันร้ายดีจังเลยที่เป็นแค่ฝันทุยตัวจริงนี่หว่าอีผีซอมบี้เอฟรินพอเห็นแฟนหนุ่มตื่นมาก็พยายามที่จะถอดกางเกงเพื่อตำกับเขาให้ได้เจ้าแม็กที่โคตรจะกลัวในตอนนี้ก็บอกว่าเมื่อคืนไม่ใช่ลักหลับกูไปแล้วเหรอแต่เธอก็บอกว่าเมื่อคืนหำหดจะไปตำได้ไงเฮ้ยบ้าหรือเปล่าแต่ตำตอนเช้านั่นแหละมาซึ่งพระเอกของเราก็ได้ใช้วิชาหลอกเมียออกมาทำงานได้สำเร็จโดยที่ไม่เสียสิ่งสุดเอ้ยเกือบเสียสิ่งให้ผีแล้วซึ่งเมื่อเขากลับมาหาตัวการอย่างเจ้าจินนี่ซาตานก็คิดได้แล้วแหละว่าน่าจะเป็นเพราะไอ้หมอนี่แต่ไปสับเพ่าไปหยิบมันจนมันหล่นลงพื้นและแตกละเอียดได้ทันที เอ้าชิบหายแล้วเลยทำให้ต้องมาหาวิธีจัดการกับผีเมียต่อโดยตำราโบราณที่บอกสารพัดในการขับไล่ปีศาจออกจากบ้านพี่แกก็ไปลองทำมั่งและไปหาส่วนผสมต่างๆมาตำคลุกเคล้าไปด้วยกันก่อนจะวางมันไปที่มือและเป่าเฟี้ยงไปที่หน้าของเมียเขาแต่เธอเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรเลยครับบอกว่ามันคึกดีนะเนี่ยอ้าวหนักกว่าเดิมอีกคราวนี้แถมในตอนนี้เธอก็ดันมาคิดเรื่องราวที่จะพาเขาเนี่ยไปอยู่ด้วยกันตลอดไปนั่นก็คือการฆ่าแม็กให้ตายตกไปด้วยกันนั่นเองเพราะคุณเคยสัญญาแล้วนี่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดจนชั่วนิรันดร์น่ะแต่แม็กก็ปฏิเสธไปว่าขอเวลาทำใจสักหน่อยนะครับพร้อมๆกับในคืนนั้นเขาก็พาเอฟรินออกไปเที่ยวผับเพื่อให้เธอเนี่ยจะได้ใจเย็นลงบ้างก่อนจะพาเธอไปมอมเหล้าซัดไปหลายโบกโชกไปด้วยกลิ่นเหล้าก่อนจะไปเมาอ้วกอยู่ข้างถังขยะแถมในคืนนั้นเขาก็เดินไปเจอกับโอลิเวียแม่สาวไอติมที่เกือบจะได้ฟาดกันไปแล้วครั้งหนึ่งซึ่งเธอเองก็ถามเขาว่ามากับเพื่อนเหรอเขาก็บอกว่าใช่แล้วเดี๋ยวขอตัวพาเพื่อนกลับบ้านก่อนนะจ๊ะซึ่งในระหว่างที่เขากลับบ้านเขาก็โทรขอความช่วยเหลือจากทาวิสให้มาช่วยกูหน่อยกูปวดหัวเหลือเกินพอไอ้เจ้าทาวิสมาถึงเนี่ยก็ปวดหัวไปตามพี่ชายของมันพอแม่งนี่มึงบ้าขนาดที่ลักพาตัวศพมาเอาด้วยเหรอเนี่ยแต่แม็กก็บอกว่ามึงจะบ้าเลยมันฟื้นขึ้นมาแถมพยายามที่จะจับกูขึงด้วยและนั่นจะไม่พอมันจะเอากูไปอยู่ด้วยเจ้าทาวิสในตอนแรกก็ไม่เชื่อครับจนกระทั่งเอฟลีนเนี่ยเดินลุกขึ้นมาตรงๆพร้อมกับเดินไปหาเขาและไล่เขาออกจากบ้านมาทำอะไรที่บ้านกูนี่บอกไปเลยอ้วนไอ้เจ้าทาวิสก็เพ่นแนบไปในทันทีรุ่งเช้าถัดมาในการทำงานอยู่ที่ร้านแบทแมรี่โอลิเวียก็เข้ามาหาแม็กพร้อมกับชวนเขาไปดูหนังในตอนกลางคืนซึ่งในระหว่างนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่าไอ้เจ้าแม็กเนี่ยมันยังไม่ได้เลิกกับแฟนเก่าแถมยังคุยกันกระหนุ่งกระหนิงด้วยเธอเลยพูดกับเขาไปว่าถ้าจะเลิกฉันอ่ะก็มาตามนัดแต่ถ้ายังไม่ลืมเมียเก่าอ่ะก็ไม่ต้องมาซึ่งมีเลยครับที่เจ้าแม็กไม่จะยอมอ่ะเพราะตัวของเขาในตอนนี้ทุกอนูของหัวใจต่างยกให้แม่สาวขายไอติมไปหมดแล้วเขาก็บอกกับเธอว่าขอเวลาผมไปเคลียร์กับเมียเก่าก่อนนะจ๊ะส่วนเย็นวันนั้นแม็กก็เข้าไปปรึกษากับทาวิสว่าจะเอาไงกันดีทาวิสก็ด่าพี่ชายว่ามึงบ้าหรือเปล่าที่เลี้ยงซอมบี้ไว้ในบ้านยายนั่นน่ะมันไม่ใช่คนแล้วมันไม่ใช่เอฟเวอรีนคนเดิมอีกต่อไปมันเป็นผีมันเป็นซอมบี้จะบ้าเหรอฆ่าแม่งเลยพร้อมกับแนะนำให้เขาเอามีดสปาร์ตาเนี่ยไปตัดหัวเมียพี่ซะซึ่งเมื่อมันถึงเวลาทำแบบนั้นแม้แต่ตัวของแม็กเองก็ไม่มีความกล้าพอที่จะฆ่าเมียของเขาได้ลงนะครับก่อนที่จะตัดสินใจขับรถเพื่อกลับไปหาทาวิสและบอกให้เขาเนี่ยจัดการต่อทีเพราะว่ากูเนี่ยทำไม่ลงหรอกทางฝั่งของเจ้าทาวิสเองก็รับปากว่าได้เดี๋ยวผมจัดการให้พี่ก็ไปใช้เวลาออกไปเที่ยวกับแฟนใหม่ของพี่แล้วกันตกเย็นในวันนั้นแม็กก็ได้บอกกับผีซอมบี้เอเวอรีนว่าตัวของเขานั้นมีงานด่วนและต้องเข้างานในกะตอนกลางคืนเพราะอีกหน่อยเนี่ยมันก็ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วเขาต้องรีบกลับไปตกแต่งร้านให้เร็วที่สุดแต่จริงๆแล้วเขานั้นแอบไปเที่ยวดูหนังกับโอลิเวียแทนครับพร้อมทั้งในคืนนั้นทั้งสองคนที่อยากกินตับกันมาตั้งนานแล้วก็ไปหอมหอมหอมกันบนรถแสบร้อนถึงขนาดจนที่เขาเนี่ยลืมคิดไปแล้วว่าน้องชายของเขาที่กำลังตรงไปจัดการเมียผีซอมบี้นั้นเป็นยังไงบ้างพอรุ่งเช้าเขาก็รีบกลับมาบ้านเพื่อมาดูผลงานของทาวิสน้องชายแต่ที่ไหนได้ไอ้เจ้าทาวิสเนี่ยโดนเมียผีซอมบี้ของเขา แดกไปทั้งตัวเลยครับแถมตัวของผีเมียเนี่ยก็ยังพูดว่าตอนนี้มันไม่มีเวลาแล้วนะตัวของฉันเนี่ยเริ่มเน่าเปื่อยไปแล้วฉันต้องรีบฆ่าคุณเพื่อที่เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปและยังสัญญากับแม็กว่าจะทำเบาๆไม่ให้เจ็บฝ่ายแม็กที่กำลังโคตรหลอนอยู่เนี่ยก็เลยออกอุบายอีกว่าคุณไปต้มน้ำในห้องน้ำรอหลกขนไก่ให้ผมก่อนเดี๋ยวผมจะตามเข้าไปซึ่งเธอก็ติดกับเป็นอย่างดีครับคนที่เขาจะรีบเผ่นออกจากบ้านเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากคุณตำรวจณที่สถานีแต่ฝั่งผีเมียเองที่เริ่มเอะใจแล้วว่าไอ้ห่านี่ทำไมมันไปนานจังวะไม่เข้ามาสักทีก็ออกไปตามผัวจนกระทั่งไปเจอกับโทรศัพท์มือถือของเขาที่มีข้อความส่งมาจากโอลิเวียบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยโคตรแซ่บตำหนักตำหน่วงถึงใจจริงๆนะพี่ชายเมื่อเอเวอลินเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ถึงกับตะบะแตกกันทันทีเดี๋ยวมึงเจอกูแน่อีมนุษย์ขายไอติมเอเวอลินจึงรีบตรงเข้าไปยังร้านขายไอติมของโอลิเวียก่อนที่จะเข้าไปจัดการเธอก่อนจะลักพาตัวเพื่อมาแดกสมองที่บ้านส่วนในฝั่งของแม็กที่อยู่ที่สถานีตำรวจก็ได้รับข่าวจากวิทยุที่บอกว่ามีการปล้นชิงทรัพย์ณที่ร้านขายไอติมที่เขารู้จักซึ่งมันจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นั่นคือร้านโอลิเวียคนรักใหม่ของเขานั่นเองแต่เมื่อพี่แกรีบจำอ้าวไปที่ร้านก็พบว่าไม่มีใครอยู่เลยนอกจากข้าวของที่กระจัดกระจายเขาก็เลยเดาได้ว่าเอเวอลีนน่าจะจับตัวโอลิเวียกลับไปยังที่บ้านของเขาเพื่อจัดการไอ้หนุ่มแม็กจึงรีบเผ่นกลับไปที่บ้านแบบทันเวลาพอดิบพอดีเพราะในตอนนั้นเอเวอลีนเนี่ยกำลังจะแดกสมองโอลิเวียอยู่แล้วเมื่อเอเวอลีนเห็นเขาเนี่ยก็ต่อว่าเขาว่าทำไมนอกใจฉันเมื่อก่อนเรามีความสุขกันแท้ๆคุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงแต่แม็กก็ตอบไปว่ามันไม่ใช่นะเว้ยเธอตายไปแล้วและเมื่อก่อนฉันก็ไม่ได้มีความสุขด้วยมันอาจจะเป็นความผิดผมเองที่ไม่ได้รีบบอกเลิกคุณและไล่เอเวอลีนเนี่ยให้รีบกลับหลุมของเธอไปซะแต่เธอก็ไม่ยอมครับเธอจะเอาแม็กไปอยู่ด้วยทั้งหมดเนี่ยเลยเกิดการต่อสู้กันจ้าละหวั่นโดยทั้งแม็กและโอลิเวียต่างร่วมมือกันที่จะปราบผีเมียเก่าที่โคตรเฮี้ยนให้ลงหลุมโดยการจัดการที่สมองของเธอแต่ว่าซอมบี้มันก็ไม่ได้ตายง่ายๆครับทั้งสองคนเนี่ยก็สู้ไม่ได้ทำไม่ได้เพราะการช่วยเหลือจากทาวิสที่ตัวของเขาถูกกัดไปทั่วร่างจนฟื้นขึ้นมาอีกครั้งตามกฎของซอมบี้นั่นเองแต่จุดอ่อนของซอมบี้ในเรื่องนี้ก็ดันอยู่ที่ท้องไม่ได้อยู่ตามสมองที่เขาพูดกันทางอีซอมบี้เมียเนี่ยก็สิ้นฤทธิ์ในทันทีครับฝั่งซอมบี้น้องชายอย่างทาวิสก็แนะนำตัวเองกับสาวโอลิเวียว่าเขาเป็นน้องชายมีชื่อว่าทาวิสสวัสดีครับทางฝั่งของโอลิเวียก็งงหนักข้อขึ้นกว่าเดิมเพราะแฟนใหม่ของเธอเนี่ยมีครอบครัวเป็นซอมบี้กันหมดเลยหรือไงวะเนี่ยในเรื่องราวก็จบลงกันที่ว่าทั้งสองคนก็ไปเปิดร้านอยู่ใกล้ชิดสนิทกันส่วนร่างของเอเวอลีนนั้นก็นำไปฝังไว้ที่หลุมของเธอเหมือนเดิมส่วนเจ้าน้องชายซอมบี้ทาวิสน่ะเหรอเขาไปทำงานโปรโมทแบบไม่ต้องพึ่ง makeup และใช้ชีวิตเน่าเฟะแบบคนปกติไปเฉยเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสปอยภาพยนตร์เรื่องขอโทษครับเมียผมเป็นซอมบี้จริงๆชื่อไทยของหนังเรื่องนี้เนี่ยจะใช้ชื่อว่าซอมบี้ที่เคยรักฟังดูแล้วมันไม่ได้น่าดึงดูดเลยขอโทษครับเมียผมเป็นซอมบี้ยังเจ๋งกว่าอีกอะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในสปอยในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดีกับทุกคนครับ